มึงก็เปิดเพลง มันจะบรรยายแล้วก็บรรยายไป
โอ้ไม่มาแล้ว
เดี๋ยวนะอาหารจะหมดจะตายแล้วเนี่ย ไม่แตก ขอกินแค่หน่อย
ขอปลาเก๋าหน่อยขอปลาเก๋าหน่อย อี
ได้ทุกคนค่ะ
อ๋อพี่นัทบอกเล่นพีบี
ไม่ต้อง
ใครใจดีขอปลาเก๋าหน่อย
ใครเล่นรหัส ใครซื้อรหัสพี่นัทไปยังเนี่ยมีคนซื้อรหัสพี่นัทไปยัง
เอ้าบ้า
รู้ พี่นัทได้เล่นวอซีนะ
เฮ้ยนาย ขอปลาเก๋าหน่อยขอปลาเก๋าหน่อย
เอากูแจกเป็นเพื่อนแม่ก็ได้วะเนี่ย
อ่ะ
ขอปลาเก๋าหน่อย
พี่นายปลาเก๋า
นี่ไงคะเนี่ยปลาเก๋าเนี่ยน่ะอ่ะกิน
อยู่ไหนไม่เห็นเลย
เอ้า
ข้างในมีปลาเก๋าทั้งสองอันเดี๋ยวผมแบ่งให้
อยากได้ปลาเก๋าเนี่ยผมใส่กระเป๋าธรรมดาวิ่ง
เอาเลยเป็นหนึ่ง เนี่ยกระเป๋าอันหน้าเนี่ยเอาไป
แอดมิน
ได้ทุกคนค่ะได้ทุกคนใจเย็นๆนะลูก
ฮัลโหลแอดมิน
สวัสดีค่ะ
ผมอยากรู้ว่าบอสตอนนี้มันกี่ปีเกิด
อ่ะ
15ค่ะ
พิชะกล่องไม้นี่หว่า
โอ้ยมา safe zone นี่ค่ะมันก็เล่นเกมแจกของกันอยู่มันไปฟาร์มอยู่ได้
แอดมินอย่ามา
ไม่นี่ไงเขาแจกอยู่ savezone นะกล่องไม้
มา โอ้ยเนาะ ลาเออ ไม่รู้ฉันมองทางไม่เห็นฉันเปิด ไว้เลย
มอนเตอร์เกมเฮียมันดูดมันเลยเหรอกองไม้
เอาง่ายถ้าเกิดผมไป savezone วิ่งเก็บของไม่ทันหรอก มานั่งฟาร์มดีกว่า
อ้าวเก่า
แม่อยากได้ปลาเก๋า
แม่งดูดเร็วจังวะ เอาแม่หายไปไหนวะ
โอ้ กล่องไม้นี่เป็นสายเลย
เฮ้ยพี่มาฝั่งนี้มั่งดิ <laughs> แต่ฝั่งนู้นไม่ได้เลยโอ้วิ่งก็ไม่ทัน
เขาเป็นนอนนี้นะคะ
พอแจกกล่อง
ปอนชื่อคุ้นๆน่ะ
น้องเฟรมค่ะ
อ๋อชื่อฟอกระเป๋าลิ
ไม้ขอเกาะขอเกาะ
กูเดินแล้วก็กูก็วิ่ง
เฮ้ยแต่เรามี 1,000 กล่องจะไปเอาทำไมวะเนี่ย
แล้วก็ชนแล้วก็ชนแล้วก็ชน เก็บนะคะ เก็บนะคะ เก็บแล้วก็เอาไว้ใช้เนาะ
ดิ เก็บแล้วก็ดิ
อันนี้ไม่ต้องดิสจะดิสไปไหนล่ะ อันนี้
ว่าใครยิงล่ะครับ
เออ savezone
ใส่ชุดอะไรวะน่าชุดสีเหลือง
ไม่รู้ มองทางไม่เห็นแล้วเนี่ย กดไอ้กดทางสุดท้ายแล้วก็เดินเลย กดได้อะ
เก๋าปลาเก๋าเต็มแล้ว
กดตัวไอแล้วก็เดิน เนี่ยปลาเก๋าเนี่ยปลาเก๋าเนี่ยปลาเก๋า
ไม่เห็นเลยเนี่ยถือกีตาร์วิ่งอยู่
เดี๋ยวก็วิ่งตาม
เอ้าทำไมแค่เดินตามแล้วเนี่ย
อ่า
โอ้โหไกลขึ้นเลย
ปลาเก๋าอยู่ไหน
ไม่แบ่ง
แค่เดินตาม
ไปเลยพอไปเลยเราได้แค่เดินตามอ่ะ
แฮ่อด
ไหนไปอยู่ไหนกันครับ มีคนตามแล้วเนี่ย
เอา
หันทาง
กูยิงมึงแน่เลยเออพี่อ่ะ ตัวชื่อว่า